สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันอังคารที่ 13 มิถุนายนปี 2566 ค่ะ วันนี้มามีมานำเสนอราคาข้าวเปลือกนะ อัปเดตราคากลางข้าวเปลือกค่ะทุกคนค่ะ ในแต่ละจังหวัดนะ ไม่ว่าจะเป็นนาปีหรือนาปรังนะคะ มาดูกันเท่าที่เห็นมีหอมมะลินะคะ ราคาแต่ที่ 15,000 บาทต่อตันค่ะ แต่ที่หมู่บ้านของมามีนะคะร้านรับซื้อข้าวลุงหมูพืชผลราคา 14,666 บาทต่อตันนะคะ ก็ถือว่าราคาดีนะคะสำหรับคนที่มีข้าวขายเนาะแต่มามีไม่มีแล้วนะคะทุกคนค่ะและก็สำหรับข้าวเหนียวก็ราคาทรงๆนะคะ กับสัปดาห์ที่แล้วไม่ต่างกันมากนักทุกคนค่ะนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วย รายการแรกวันนี้มามีขออนุญาตนำเสนอเป็นรูปภาพนะคะ ทุกคนค่ะดูตามรูปภาพได้เลยนะมีเพียงจังหวัดเดียวนะคะเนี่ยตามนี้เลยนะคะ เป็นข้าวเปลือกเจ้านะคะนาปรังค่ะทุกคนนะ ตามนี้เลย ทุกคนดูตามเลยนะคะ ภาพชัดเจนดีเนาะรายการต่อไปนะตามนี้เลยค่ะนะคะข้าวหอมมะลิค่ะนี่นะคะ แต่ละจังหวัดเนาะ บางพื้นที่อาจจะไม่ตรงกับราคากลางเนาะบวกลบก็นะราวๆ200นะคะประมาณนี้เนาะ200 300นะคะเนาะ ราคากลางก็มีเรทต่ำสุดแล้วก็สูงสุดนะคะเนาะ นะคะตามนี้เลยทุกคนค่ะ นะคะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกปทุมธานีนะคงที่ตลอดเลยค่ะทุกคนค่ะคงไม่ค่อยมีใครนำมาขายกันแล้วเนาะนะในช่วงนี้หรือว่ามีนะคะ FC ท่านไหนมีนะคะ ร่วมคอมเมนต์ได้นะคะ รายการต่อมาข้าวเหนียวกันบ้างนะคะ เหนียวยาวค่ะทุกคนค่ะมีทั้งนาปีนะคะ แล้วก็นาปลังค่ะตามภาพนี้เลยนะทุกคนค่ะนะ ชัดเจนดีเนาะนะคะมีปรับเล็กน้อยนะคะ แต่ข้าวนาปลังข้าวเหนียวก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ที่ 10นะกิโลละ10 บาทนะคะทุกคนเนาะแล้วก็รายการสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะนะ ตามนี้เลยนะคะนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ วันนี้มามีต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์ค่ะ บ๊ายบาย ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ